เดี๋ยววันนี้รับคนเดียว นักเรียนรับไว้คนเดียวเพราะว่าเขาสวย ครูชอบนักเรียนสวยๆไอ้นี่ไม่ทำมอมแมมอ้วนอืดอย่างนี้เลยเหรอ
อาจารย์
คนนี้ไม่รับเพราะท้องใช่ไหม
เดี๋ยวไปอยู่ข้างล่างก่อนเดี๋ยวแผนกทะเบียนไม่อยู่
เฮ้ยตัวเองไปเล่นมาเก็บข้างล่างก่อนเลยไป
โอ
ไปอยู่ข้างล่างก่อนไปอยู่ข้างล่างก่อน
้ เนี่ยอาจารย์เป็นอย่างนี้แหละชอบเด็กเด็กผู้หญิงผู้ชายก็ไล่ไปอย่างนี้แหละ
เฮ้ยตัวเองไปรอเล่นมาเก็บเลยนะ เดี๋ยวตามไป
ใช่ไหมอาจารย์ครับผมครับ
ครับครับ เอาเชิญเด็กชายสมานข้างล่างก่อนเดี๋ยวช่วยเรื่อง
ตัว เดี๋ยว เรื่องของรางวัล
ของรางวัล
เด็กชายสมานตอนนี้ให้ไปฝึกแถวกันข้างล่าง
สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรตินักเรียนทุกคนลูกเสือทุกคน โดนบังคับให้แต่ง วันนี้มากับนักเรียนสาว
ค่ะ
นักเรียนเด็กหญิง
โอ้ดีใจนะคะคุณครูรับเป็นนักเรียนนะคะ วันนี้นักเรียนคนนี้ก็อยู่ที่นี่มาตั้งนานแล้วเด็กหญิงสุวรรณผู้บูชานะคะ
นี่อยู่ชั้นครูอะไร
คุณครูประเทืองเหมือนเตยค่ะ
อยู่ชั้นครูประเทืองเหมือนเตยพอดีครูเคยเรียนกับครูประเทืองเหมือนเตยสมัยนั้นครูใหญ่ชื่อ ครูแพร
อ๋อ
สิมพลีวงศ์
เหมือนกันเลยค่ะคุณครูค่ะเหมือนกันเลย
จำได้เหร อ ใจจำได้
จำได้ค่ะ
วันนี้เราชาวเขาทองศิษย์เก่าเขาทองทั้ง3สถาบัน
ค่ะ
มาร่วมสังสรรค์มาร่วม
สามสถาบันนั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะคุณครูคะ
โรงเรียนเขาทองสหศึกษา
โรงเรียนเขาทองสหศึกษาอยู่ที่
สวิไล
ส วิไล
ครับและ
ข้างวัดนั่นเองวัดเขาทอง
โรงเรียน เขาทองตามด้วยโรงเรียนเขาทองพิทยาคม
อ๋อ โรงเรียนเขาทองสหศึกษาโรงเรียนเขาทองแล้วก็โรงเรียนเขาทองพิทยาคมนะคะก็เป็น3โรงเรียนด้วยกันนะคะที่มารวมกันจัดงานศิษย์เก่าเขาทองปี 2556 ค่ะบางคนเห็นรูปข้างล่างไม่ต้องตกใจ <laughs> ไม่ต้องตกใจนะคะคุณครูค่ะเอ๊ะยังเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่าจำหน้าค่าตากันได้ไหม
ผมนึกว่าลูกสาวผมที่อีกไม่ใช่
ขออนุญาตเป็นเด็กสักวันขออนุญาตเป็นเด็กสักวัน
<laughs> ท่านฮะ ต้องขออนุญาตต้อนรับคนสำคัญอีกท่านหนึ่ง ท่านหลายท่านคงจำไม่ได้ว่าวันที่ 14 เมษายน 2507
อ๋อ
14 เมษายน 2507
2507 โอ้โหเพิ่งเกิดไม่กี่ปีเองค่ะ
คุณครูมณีผูกพัน
คุณครูมณี
ได้จากพวกเราไปเมื่อ 50 ปีที่แล้ว
50 ปีแล้ว
ผู้เจ้าของโรงเรียนเขาทองสหศึกษา
ค่ะ
วันนี้ครบรอบ 50 ปี วันนี้พลตรีเรืองสิทธิ์ นิสัยเจริญและรองศาสตราจารย์ เพ็ญศินีนิสัยเจริญบุตรสาว วันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมงานและก็มาฉลองมาร่วมทำบุญครบรอบ
ค่ะ
50 ปีของคุณครูมณีนะครับเราขอต้อนรับ
ก็คือคุณแม่นั่นเองใช่ไหม
คุณแม่นะครับเราขอต้อนรับท่าน